มาพี่น้อง มื้อนี้มาอวดบักละมุดเฮาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ปีนี้ตั้งแต่เดือนมีนามาจนถึงปัจจุบันนี้เก็บไปแล้ว3ครั้งนะครับ สำหรับละมุดกระสวยมาเลย์ เก็บไปแล้ว3เทื่อได้พี่น้อง เทื่อละประมาณ10กว่าโลนะครับ เทื่อละประมาณ10กว่าโลนะครับพี่น้อง ก็ยังมีอยู่นะ คือมันจะเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับ เนี่ยมันก็มีหน่วยซ้อนหน่วยน้อยออกมาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มันก็เลยเป็นว่าหมดบ่เป็นแหม นี่แหม เนี่ยขนาดว่าเก็บแล้วนะ ยังมีค้างคาวมากินอยู่เลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ขนาดว่าเก็บแล้วนะ คือบางทีเฮาก็เบิ่งบ่ฮู้เนาะพี่น้อง มันอยู่สูง พู้นหน่วยสูงๆนั่นก็เจาะอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย บางทีเฮาก็คิดว่ามันบ่ทันได้สุกอะนะ มันก็เจาะไปเรื่อยๆล่ะพี่น้อง มีให้เก็บตลอด ปลูกเด้อ ปลูกเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ปลูกก็ได้ จ้า เนี่ย อย่างลูกเนี้ย ลูกนี้โตนะ ก็จะเก็บลูกเล็กต่อ เบิ่งพี่น้อง ผมบ่ได้เอาไม้ค้ำ <laughs> ผมบ่ได้เอาไม้ค้ำได้นี่ ผมไม่ได้เอากิ่งค้ำมันอะ กิ่งไม้ค้ำมันนะ มันก็จะติดดิน บางทีมันบ่มีเวลาพี่น้อง เบิ่ง เดี๋ยวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เนี่ย มัน เอาสมมุตินะ อันนี้ลูกใหญ่นะครับ อันนี้ลูกใหญ่ มานี่ก็จะเป็นลูกเล็กอย่างเงี้ย แล้วมันจะหมดเป็นซะเมื่อไหร่ล่ะทีเนี้ย ดูสิ เนี่ย ซ้อนเนี่ย มันก็แตกดอกอีกว่าจั่งซี้ แตกดอกมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นมันเก็บไม่หมด เก็บไม่หมดสักที เนี่ยจั่งซี้ก็พอเก็บหรอ รอยค้างคาวขูด สัตว์พวกนี้มันจะรู้ดีกว่าเราอีกนะ ว่าอันไหนสุกไม่สุก บางทีเราไม่รู้ทันเขาด้วย เนี่ยกำลังเป็นดอกอีกเต็มเลยพี่น้อง เบ้ย พี่ล่ะ ปลูกเด้อ ปลูกเด้อ ผู้ใดแตกยอดมาก็มีดอกเลยครับ แตกยอดปุ๊บก็มีดอกปั๊บ เนี่ย เห็นบ่ 80% แหละครับที่ติด เนี่ย ถ้าเป็นดอกเดียวๆอย่างนี้นะ ลูกจะโตมากนะ บอกให้ เนี่ยครับ ถ้าเป็นดอกเดียวๆอย่างเงี้ย ถ้าเขาติดนะ ถ้าเขาติดแล้วลูกจะโตมาก เนี่ยครับ เนี่ยกำลังแตกยอดอ่อนพี่น้องเอ้ย เนี่ย แต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่รับรองนะ บอกตรงๆนะเนี่ย อ้าว เนี่ย ไม่รับรองนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเยอะนี่ลูกไม่โตแน่นอนนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเอาดูกิ่งเนี้ยมี1 2 3ไม่โตแน่นอนบอกได้เลยครับนี่1 2 3ไม่โตแต่ผมก็จะไม่เด็ดทิ้ง ผมจะปล่อยเขาไว้อย่างนี้เลย ปล่อยเขาไว้แบบธรรมชาติ บ่เด็ดมันถิ่มดอกพี่น้อง เราไม่ได้ปลูกเป็นธุรกิจขนาดนั้นแต่เราปลูก เพื่ออยู่เพื่อกินเนาะ เดี๋ยวจะพามาดูตุ้มตอนที่ทำไว้มันติดหรือเปล่า เบิ่งแซงอยู่ในพี่น้องมึงดู ดกอุบาท อ้าวพี่น้องมึงดูตุ่มตอนที่ตอนไว้เฮ็ดไว้ ตุ้มตอนที่ทำไว้ก็ติด เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปปลูก คือ ผมจะไม่ให้ใครแล้วผมจะเอาไว้ขยายเองนะครับเอาไว้ขยายเองเพราะผมต้องการขยายอีกอยู่เยอะเลย นะครับ ตุ้มตอนก็ติดแล้วเนาะ เจ๋งปะลาอันนี้เสริมนะ อันนี้เสริมตุ้มตอนนะครับ เสริมตุ้มตอนแล้วมันติดคือจะทำให้รากเขายาวแล้วเยอะขึ้นแข็งแรงขึ้นนะครับเวลาเราไปปลูกมันจะได้ไม่ต้องตาย นะครับ แต่ลูกค้าที่เอาไปเบิ้งครับเพิ่นอยู่ ในตะพงนี่ครับงามงามพี่น้อง ผมถึงไม่อยากส่งไงผมกลัวมันมีปัญหากลัวเอาไปแล้วกลัวจะหาว่า ของเราไม่มีคุณภาพอย่างเงี้ยถ้าส่งเพราะว่าเราไม่กล้ารับประกันเรื่องขนส่งไงแต่ถ้าเราไปส่งเองอย่างเงี้ย ลูกค้าจะ คุ้มกับค่าใช้จ่ายหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่ส่วนมากอยู่ที่ตลาดนะตลาดโดยทั่วไปก็ ประมาณ180 200แล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะ เนี่ยอย่างนี้ผมยังไม่ได้เอาไม้มาค้ำมันเลย เดี๋ยวผมจะหาไม้มาค้ำมันก่อนคือเห็นแล้วเสียดายไง พอดีผมมีตอไผ่อยู่เดี๋ยวผมจะ เอาตอไผ่มา ค้ำเขาเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งเนี้ยมันก็ล่าดินไปเลยอ่ะ ผมก็ไม่ได้ดูแลเขาด้วยแหละ เนี่ยกิ่งนี้ก็หักที่หักเพราะมันหนักลูกนะพี่น้องมันหักเพราะมันหนักลูกเด้อบ่มันหักเพราะว่าหนึ่งหนักลูกน้ำสองละกาล่มมาล่ะครับพี่น้อง ล่มมาน้ำ มันก็เลย สมทบไปน้ำกัน เดี๋ยวผมดูพี่น้องว้าว จะทำยังไงดีล่ะ ก็มันเยอะอย่างเงี้ย เดี๋ยวเกิดสาลี่เป็นลูกอีกนี่นะโหพี่น้อง สาลี่กำลังจะเป็นดอก สาลี่มีอยู่1 2สาลี่มีอยู่3ต้นนะ เพราะปีที่แล้วเขาจะเป็นลูกแล้วผมยังไม่ให้เขาเป็น แต่ปีนี้ลองจะให้เขาติดดู รอดูว่าสาลี่เขาจะ อร่อยเหมือนกระสวยมาเลหรือเปล่า รสชาติเขาจะสู้ กระสวยมาเลได้หรือเปล่า อันนั้นต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ปลูกมาคือถ้าเราปลูกแล้วเราเห็นผลผลิตเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นละมุดหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะผมว่าคนที่ปลูกเนี่ยจะรู้สึกภูมิใจมากนะ เพราะว่าเราปลูกแล้วเราเห็นผลผลิต ปลูกแล้วเราได้กินปลูกแล้วเราได้ แจกเพื่อนๆแจกพี่แจกน้องนะ มันก็เป็นความสุขของเรา เป็นความสุขที่ ไม่มีใครให้และเป็นความสุข ที่มีความสุขที่สุด แล้วก็เป็นความภูมิใจด้วย ที่เราทำอ่ะเราทำแล้ว เราได้แจกแล้วเราได้เป็นผู้ให้เนี่ยอย่างนี้ดูพี่น้องผมคิดว่าผมเก็บไปแล้วเด้กับปรากฏว่าพระท่านได้เก็บอยู่ปะนะหน่วยใหญ่ ก็เดี๋ยวจะมาเก็บครั้งนี้ก็อาจจะได้ไม่ถึงไม่เกิน 2-3 โลหรอกเนี่ยอย่างเงี้ย เล็ดลอดเข้าไปได้ไงเนี่ย พอเก็บแล้ว เก็บได้แล้วเนี่ยลูกนี้3ลูกเนี่ยลูกที่มี ค้างคาวกินนะก็เก็บได้แล้ว ไม่รู้มันเล็ดลอดไปได้ยังไงอ่ะ ดูสินี่อย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เล็ดลอดไปได้ไง เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้วันที่29เดี๋ยว29จะมาเก็บ แต่อาจจะได้ไม่เยอะหรอก เอาไปบ่ม3วันมันก็สุกไม่ถึง3วันหรอก3วันแต่ตีสัก3วันสวย3วันก็สุกแล้ว ดูมันกองเต็มดินหมดเลยอ่ะ ดูดิ คือ เขาหนักลูกเนาะแล้วผมก็ไม่ได้มา ช่วยเขาเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็จะเป็นไปของเขาไปเองอ่ะครับเขาจะเหี่ยวของเขาไปเองเลย บางทีน้ำเลี้ยงเขาไม่พอกันนะ เขาก็จะเหี่ยวก็จะอันนี้ไปโดยปริยาย เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยไม่เห็นด้วยนะแต่ผมไม่มีเวลามาเก็บ มาแคะเขาออก นะครับ คลิปใดคลิปใดก็เชิญชวนพี่น้องเขาปลูกคือเก่าแหละครับพี่น้องละมุดนะ เนี่ยดูสิ เป็นทุกอนู เชิญชวนปลูกคือเก่าปลูกอยู่ปลูกกินเหลือกินเขาก็ได้ขายครับพี่น้องเพราะฉะนั้น ปลูกเด้อผู้ใดบ่ทันได้ปลูกนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เก็บได้แล้ว คือเล็ดลอดตาไปได้น้อง เนี่ยคู่นี้ได้แล้วนะ คู่นี้ได้แล้วเนี่ยได้ประมาณจาก3 โล 4 โลอยู่ก็โอเคเลยครับพี่น้อง นะ อย่าลืมนะครับพี่น้องปลูกอยู่ปลูกกินเด้อ ปลูกไว้ถ้ามันเหลือเขาก็ไปขายนั่นแหละ เดี๋ยวแจกหมู่แจกพวกมันก็ได้ขายเนี่ยมันก็แตกยอดมากแล้วเนี่ยแตกยอดมากเขาเป็นดอกทันทีเลยพี่น้อง เขาจะเป็นดอกอยู่ตลอดนะครับแต่ว่าเราต้องหมั่น น้ำก็ต้องให้เขาบ้างอะเนาะ นี่บ่ค่อยได้เห็นน้ำเท่าใดเพราะว่าผมปลูกไว้ฝั่งขอบสระนะพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยผมจะปลูกไว้ข้างตรงโน้นก็จะเป็นบ่อ ทีนี้รากมันก็อาจจะไปถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็ ยอดเขาก็เลยแตกตลอดไง ของผมอ่ะจะสังเกตว่ายอดเขาจะแตกตลอด เพราะเขาจะมีน้ำ มาหล่อเลี้ยงเขาตลอดนะไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหรือหน้าแล้งนะครับข้อดี พืชทุกอย่างต้องการน้ำนะครับเพราะฉะนั้นน้ำอย่าขาดนะ ถ้าใครจะปลูกพืชนะปลูกผลไม้อ่ะ น้ำอย่าขาดนะครับฝากกับพี่กับน้องเข้าไว้นะครับพี่น้องกับฝากพี่ฝากน้องไว้เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ในเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กับสวนเกษตรบ่าวนนท์เด้อครับเดี๋ยวคลิปหน้า สิมา บอกพี่บอกน้องอีกคือเก่านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม ไปละครับ